มีความสัมพันธ์ด้านวงการทูตเป็นผู้ช่วยทูตทหารอากาศไทย อยู่กรุงเบอร์ลินเยอรมันนั่นไงกรุงโรมท่านก็ไปและไปอยู่ปารีสอีก3 ปี มีประสบการณ์ด้านการศึกษาไปอเมริกาฝึกบินที่นี่ รัฐอาริโซนาหาความมารู้มีฝึกได้อย่างดีนี่เป็นเวลา8 เดือน รวมฝึกจนสมนี่อารมณ์จนสิ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ ที่ประเทศฟิลิปปินส์นี่ในถิ่นบ้านเพื่อน อยากไปเห็นไปรู้ต้องไปดูไปเรียนบางครั้งต้องเลื่อนไปจนถึงออสเตรเลีย เมื่อมีความรู้